สวัสดีสวีดัตนะครับ พบกับผม Tonkao_ Smile นะครับ กับช่องนี้นะครับ ช่องที่จะมีผมกับชีโร่ของผมนะครับ คือนอกจากชีโร่จะชอบเต้นแล้วนะครับ คือชีโร่จะชอบอะไรที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับดนตรี วันนี้ผมจะเล่นกีตาร์กับชีโร่นะครับที่นะครับเตรียมร้อง ชีโร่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 เป็นหมาของผม จอมแก่นร้องเพลงด้วยกันทุกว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 ันชีโร่มานี่เร็วเร็วชีโร่มานี่เร็วเร็วมาเนี่ยชีโร่มา ชีโร่ชีโร่มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มันอัดหรือเปล่าวะ อัดหรือเปล่าวะเนี่ย มาชีโร่มาเร็ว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  โอ้ยเล่นดนตรีด้วยกัน ดึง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 ว่าอูว่าอูว่าร้องเพลงเร็ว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 ร้องเร็ว เต้นเต้นดึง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 ชอบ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 ดึงดึง ดึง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 กุ้ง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 มามามาเร็ว แป๊บนึงแว่นหลุดแว่น ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊ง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 ให้ผมกับชีโร่ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ไปแล้วชีโร่อยากเล่นดึงดึงครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ชีโร่กับผมด้วยนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว